การไม่มีโรคนะคะเป็นลาภอันประเสริฐนะคะมันก็เป็นสิ่งแบบที่พวกเราทุกคนนะคะปรารถนานะคะเราก็อยากจะมีแบบสุขภาพร่างกายที่แข็งแรงสมบูรณ์นะคะแต่จะมีสักกี่คนนะคะที่แบบดูแลสุขภาพตัวเองอย่างดีนะคะก่อนที่จะเป็นโรคนะคะส่วนใหญ่ก็แบบเหมือนรอให้เป็นโรคกันก่อนนะคะแล้วค่อยมาดูแลสุขภาพของตัวเองนะคะ ตัวนุชก็เป็นคนหนึ่งนะคะที่แบบตอนนี้นะคะก็จะเริ่มมีปัญหาเกี่ยวกับสุขภาพนะคะแต่ปัญหาก็ยังไม่ได้แบบหนักมากนะจะเน้นเป็นในเรื่องของปัญหาแบบไขมันส่วนเกินมากกว่าค่ะเป็นแบบไขมันพวกแบบตามหน้าท้องต้นขานะคะซึ่งมันก็เป็นปัญหาหลักของผู้หญิงนะคะเห็นผอมๆอย่างนี้นะคะก็เป็นค่ะสาเหตุมันก็เกิดมาจากการที่แบบว่าเราไม่ได้แบบใส่ใจดูแลแบบตัวเองจริงจังนะคะคือกินนะคะแต่ว่าไม่ค่อยแบบออกกำลังกายอะค่ะคือก็ค่อนข้างที่แบบว่า ขี้เกียจ
ความขี้เกียจก็มีอะค่ะ
แบบออกบ้างไม่ออกบ้างอะค่ะมันก็เลยเป็นสาเหตุที่เราเริ่มที่จะมีเหมือนไขมันส่วนเกินตามส่วนต่างๆของร่างกายนะคะ มันแล้วยิ่งแบบว่าเราอายุมากขึ้นใช่ไหมคะแล้วแล้วแบบการทำงานของเอ่อระบบในร่างกายของเราอ่ะคือมันก็แบบเริ่มน้อยลงนะคะมันก็เลยเป็นเหมือนเป็นเป็นจุดเปลี่ยนนะคะที่ที่เราอะค่ะต้องต้องมาใส่ใจตัวเองมากขึ้นนะคะตอนนี้นะคะนุชก็เลยแบบเอ่อเริ่มที่จะหันมาใส่ใส่ใจนะคะแล้วก็ดูแลสุขภาพตัวเองมากขึ้นนะคะอย่างในเรื่องของการกินนะคะนุชก็ตั้งแต่ไหนแต่ไรแต่โดยส่วนตัวของนุชแล้วอะนุชจะเป็นคนที่แบบไม่ได้ฟิกอะไรมากนะคะกินได้ทุกอย่างนะคะแต่จะเน้นแบบตรงที่ว่าถ้าเกิดเราแบบ อาหารอะไรก็ตามที่มันมีประโยชน์อะค่ะเราก็จะแบบทานเยอะหน่อยนะคะอย่างเช่นพวกผักผลไม้นะคะส่วนอาหารที่แบบไม่ดีต่อสุขภาพนะคะเราก็ลดลงหน่อยนะคะอย่างยกตัวอย่างอย่างเงี้ยค่ะแบบนุชมีลูกใช่ไหมคะบางทีอะค่ะลูกก็อยากกิน เค เอฟ ซี อย่างเงี้ยค่ะเราก็ต้องพาไปนะคะเลี่ยงไม่ได้นะคะแต่ว่าอ่าเราก็กินนะคะกินนิดหน่อยนานๆครั้งก็ไม่เป็นไรค่ะ เนี่ยค่ะเป็นมันเป็นแบบเรื่องที่แบบว่าบางทีอ่ะเราเราตามใจปากเกินนะคะโดยที่แบบเราไม่ได้คำนึงถึงแบบแบบในอนาคตว่าสุขภาพเราจะเป็นยังไงนะคะแต่เมื่อไรก็ตามอ่ะที่แบบเราเริ่มอายุมากขึ้นนะคะเราจะรู้เลยค่ะว่าร่างกายของเราอ่ะมันไม่ได้ดีเหมือนตอนที่เราเป็นแบบสมัยวัยรุ่นแล้วอะค่ะ เนี่ยมันเลยเป็นจุดเปลี่ยนนะคะที่ที่นุชน่ะเริ่มที่จะกลับมาใส่ใจแบบสุขภาพร่างกายของตัวเองนะคะ ในเรื่องของการออกกำลังกายนะคะนุชก็เพิ่งจะเริ่มแบบตั้งเป้ากับตัวเองจริงจังนะคะว่าจะเริ่มมาแบบออกกำลังกายแบบทุกวันนะคะอย่างวันวันละแบบครึ่งชั่วโมงอะค่ะก็วันนี้ก็แบบเพิ่งจะแบบ ทำได้เป็นวันที่สองนะคะใครถ้าเกิดอยากจะเข้าแก๊งด้วยก็กดหนึ่งมานะคะเดี๋ยวจะแอบไปส่องเฟซดูนะคะ ก็เนี่ยค่ะมันเป็นสิ่งที่แบบ คือแบบเราอายุมากขึ้นหรือว่ายังอายุไม่เยอะนะคะก็ต้องหันมาใส่ใจดูแลสุขภาพแล้วนะคะเพราะเวลาที่แบบถ้าเกิดเราเป็นขึ้นมาแล้วอ่ะบางทีเราอาจจะไม่โชคดีก็ได้นะคะอาจจะเป็นโรคร้ายหรือเป็นอะไรไปเลยนะคะสู้เรามาป้องกันกันก่อนนะคะตอนนี้นะคะ แล้วในเรื่องของการอย่างดูแลสุขภาพออกกำลังกายเงี้ยค่ะแล้วในเรื่องของเนี้ยนุชก็จะเน้นแบบในเรื่องของการที่เราแบบ เป็นชาวพุทธใช่ไหมคะก็จะเน้นในเรื่องของการแบบนั่งสมาธิด้วยค่ะมันก็ดูว่ามันก็ช่วยนะคะในเรื่องของแบบว่าภายในนะคะแบบทำให้เราดูมีเรื่องสมาธิมันก็ช่วยในเรื่องของให้เรามีสุขภาพดีนะสุขภาพจิตจากภายในอะค่ะ แล้วนุชก็จะเน้นเรื่องของการที่เรารักษาศีลห้านะคะอันนี้เป็นความเชื่อของนุชเองนะคะตั้งแต่ไหนแต่ไรมาแล้วค่ะนุชจะเป็นคนที่แบบไม่ชอบแบบฆ่าสัตว์ตัดชีวิตอะไรเงี้ยไม่ชอบเบียดเบียนสัตว์อะไรเงี้ยค่ะซึ่งมันก็เป็นแบบความโชคดีของนุชนะคะนุชว่าด้วยด้วยตรงนี้ด้วยหรือเปล่าอันนี้เป็นความเชื่อส่วนตัวของนุชนะคะ ก็แบบจะเป็นคนที่แบบ ค่อนข้างที่มีแบบจะมีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรงสมบูรณ์นะคะไม่ค่อยแบบเจ็บออดๆแอดแอดอะไรเงี้ยพวกไข้วงไข้หวัดอะไรงี้ไม่ค่อยจะเป็นแบบอะไรเงี้ยค่ะ ก็เลยเป็นเป็นเป็นความเชื่อของนุชด้วยนะคะไม่ว่าจะเป็นเรื่องของเอ่อการกินการการออกกำลังกายนะคะแล้วก็การเกี่ยวกับการนั่งสมาธินะคะให้จิตใจภายในของเราดีด้วยค่ะดูว่ามันก็ต้องเอ่อการที่เราจะมีสุขภาพดีอ่ะมันก็ต้องมาทั้งแบบทั้งภายในดังด้านจิตใจแล้วก็ด้านร่างกายแบบเรื่องอาหารการกินมันก็ต้องครบไปด้วยกันนะคะ ทั้งสามอย่างนะคะ ก็อยากจะแบบเชิญชวนนะคะให้ทุกท่านนะคะหันมาใส่ใจนะคะดูแลสุขภาพของตัวเองนะคะเราไม่ต้องรอนะคะแบบ ให้เราเป็นก่อนค่ะเราเริ่มที่จะมาดูแลใส่ใจสุขภาพของเราก่อนนะคะเพราะสมัยนี้นะคะอย่างที่บอกนะคะไม่ว่าจะเป็นอาหารการกินแบบหรือว่าแบบสภาพแวดล้อมอะไรต่างๆอ่ะทุกอย่างมันมันสุ่มเสี่ยงต่อการที่เราแบบจะเป็นแบบโรคแบบอะไรได้ง่ายมากๆเลยค่ะเพราะฉะนั้นแบบทางป้องกันหรือว่าทางอะไรแบบทางแก้ที่ดีก่อนที่เราจะเป็นเนี่ยคือเรามาทำร่างกายของเราให้แข็งแรงสมบูรณ์กันก่อนดีกว่าค่ะถ้าเกิดร่างกายแข็งแรงสมบูรณ์เวลาที่เราแบบเจออะไรแบบคือจะได้มีภูมิคุ้มกันมีภูมิต้านทานโรคนะคะ วันนี้ก็มาแบ่งปันสั้นๆนะคะแล้วก็ขอบคุณนะคะขอบคุณทุกท่านเลยนะคะที่เข้ามาฟังนะคะขอบคุณนะคะวันนี้ก็ไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะขอบคุณนะคะ